ให้เขาด้วยพวกข้าวโพดอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาไปวางให้เขา
อาหารก็ไม่กิน เอานี่เร็ว เร็ว มา กินอาหารก่อน อืม สีสวยมากเลยอะ แต่ว่า ไม่กินอาหารเนี่ย เอากินอาหารก่อน กินก่อน กินก่อนเร็ว กินก่อน กินก่อนเร็ว ฟ้า ฟ้าครับ ฟ้าครับ ฟ้ากินอาหารก่อน เร็ว อืม กินอาหารก่อน ชอบติดแต่กรง อยากอยู่แต่ในกรง อืม เอากินอาหารก่อน เร็ว เร็ว ฟ้า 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 อืม อืม เอากิน กินเร็ว จิก จิก อืม อืม ไม่ยอมกินอาหารเลย อืม อาจจะไม่ชินกับ อืม กินก่อน อืม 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 กินอาหารก่อนเร็ว เอานี่นี่นี่ กินก่อน กินก่อน
ขนาดนั้นนะคะพี่อันนี้ประสบการณ์ของพี่นะพี่เคยเอามาฝึกแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะพวกซันเขาก็จะฝึกง่ายกว่า
เอาเอา กินก่อนเร็วลูก กินก่อน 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 อืม จะเข้าแต่ในกรงอย่างเดียวเลย เอาเอา กินก่อน กินก่อน ลองกินก่อน ไม่กินเลย